แพท แล้วแฟนเด็กคนที่เธอไปรู้จักมาได้ยังไง
เอาดิอยากรู้ด้วยเลยอยากรู้ด้วยเลยอยากรู้ด้วยเลย
เออคุยไปเดินไปคุยไป
ก็บอกว่าอย่าเรียกแฟน
อ่ะโอเคเด็กคนเนี้ย
อ่ะคนคุยคนคุย
เด็กกว่าเธอกี่ปีก่อน
สิบปี
อุ้ย
มันถึงต้องสดชื่นตลอดเวลาเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่ค่อยได้เจอกันเลย
สิบปีนี่คืออายุเท่าไหร่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็สิบปีพอดียี่สิบสี่กับสามสี่
อ๋อ
สิบปี
เหรอแล้วไปเจอกันที่ไหนก่อน
คือจริงๆเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนพี่มด
อ่ะนั่ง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 
เป็นเพื่อนกันเหมือนประมาณว่า เอ่อคนเขาเป็นแฟนกับเป็นเพื่อนกับแฟนนับ
เออ
อ่ะแล้วเสร็จแล้วในช่วงหนึ่งอ่ะเราก็ไป hang out ด้วยกัน
อืม
ก็ไปกันอยู่เนี่ยสี่ห้าคนไปกินข้าวไปอะไร แล้วไอ้เนี่ยมันตลกว่าจริงๆอ่ะคือมันเป็นคนที่แบบตลกแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าสิบปีอ่ะสำหรับแพทอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย
อืม
แล้วสไตล์เขา ก็ไม่ใช่สเปคเราอะไรเงี้ย
เพราะเด็กเพราะแพทไม่เคยมีแฟนเด็ก
ไม่มีไม่มีสิบปีนี่
ไม่เคยมีแฟนเด็ก
สิบปีไม่ได้เลยอ่ะเราเรามองอย่างนี้ไปแล้วอ่ะก็แค่เหมือนไปไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมีทำคลิปแต่เผอิญว่า แพทไม่มีคู่
อืม
แล้วคือวันนั้นนะแพทจะแต่งเหมือนแต่งหน้าไปเหมือนไปออกล่าแต่ก็ไม่รู้จะเอาใคร
มาเล่นคลิปกับเรา
มาเล่นกับคลิปกับเรา ก็เลยเออ ให้น้าแบบบอกบอกแฟนบอกว่าเออเอาเอาไอ้ไอ้นั่นมาดิมามาช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะมันหล่อ
เห็นตลกดี
คือในสายตาเราตอนนั้นเราไม่ได้มองอย่างนั้นไงพี่มดเราเราเฉยๆเพราะว่า
อ่า
แต่ฉันว่าหล่อนะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้สเปคเราตั้งแต่
รอ
หล่อ
แรก
หน้าตาดีเลยรอรอ
เลย หล่อเป็นดาราได้เลยอ่ะ
เขาก็ผ่านไปจนนั้นน่ะเขาดงเขาดาวนั่นแหละ
อืม
ก็เลยว่าอะ หาใครคุยสักคนแล้วกันวะ ก็ไม่รู้ว่ามันไม่มีใครเลยอ่ะก็เลยให้ถามไอ้นับดูว่าเออนับลองถามเขาดิวะเขาอยากคุยกับกูไหม
เฮ้ย
จริงๆเราไปถามกันตรงๆ
จริง
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ แต่ไม่ได้ถามเขานะเพราะแพทไม่ได้มีเบอร์เขาไม่ได้มีไลน์เขา
เออ
เขา
เหมือนเป็น
เออ
อยากคุยกับกูไหม
โอ้เขาถามไอ้นับเพราะเขาไปเที่ยวด้วยกันวันเขาดาวเขาอยู่ด้วยกันคือแพทอยู่ที่บ้าน ไอ้นับบอกว่าพี่แพทตลกปะเนี่ยนับก็ไม่เชื่อเพราะตลอด สามปีที่ผ่านมานับมันก็พยายามหาทุกคนก็พยายามแบบ หาอะไรเงี้ยแพทก็ไม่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 มาอยู่กับลูกทำแต่งงาน มันถึงถามว่าแบบ พี่แพทตลกปะเนี่ยเอาจริงหลอนเหรอเป็นไร เหงาเหรอหรืออะไรเป็นไรบอกว่าเออถามให้หน่อยเถอะหน้ามันจะเป็นอะไร จนพอถามอ่ะมันถึงได้ความว่าแบบเออ เขาก็อยากคุยแต่เขาก็คิดว่า
อืม
เขาคิดว่ามันพี่แพทไม่มีทางคุยกับเขาอยู่แล้ว
เขาก็คิดว่าก็เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่เป็นไม่ได้อยู่แล้วแล้วบอกอ่าถ้าอยากคุยก็คือคุย แต่ก็คือ ทักมาก่อนนะ
อืมนี่โอ้โห
อ่า
ยังอุตส่าห์จะมีตรงนี้
นิดนึง
มันก็ต้องมีนิดนึงอะเนาะ
ไปให้ทักมาก่อนนะเออเขาก็ทักมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันมาใช่แต่ว่าก็เหมือนแบบ
ได้คุยกัน
คือด้วยความที่อายุมันห่างกัน
อืม
หยุดกินขนมก่อน โอ้ย
ผมฟังอยู่
ปรากฏว่าแน่นอนเมื่อเรามีแฟนปุ๊บไอ้ไม่แฟนเป็นคนสนิทณวันนี้
เป็นคนสนิทใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเด็กกว่าสิบปี
สิบปี
เลสซิ่งถ้ามันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่บอกว่าเรียกป้า
daddy
daddy อะไรนั่นน่ะ
คิดเสร็จหรือยัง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  คิดก่อนคิดก่อน คิดเสร็จหรือยังค่ะขอบคุณบอลลูน
สรุปเขาเรียกว่าอะไร
คือเขาอะไปสอนกันเองอันเนี้ยแพทพยายามสอนลูกใหม่อยู่ให้เรียกน้าให้เรียกน้าอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนเขาไปเล่นกันแล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนเขาเล่นแล้วเขาถูกจริตกันแล้วเขาก็เหมือนหยอกกันเล่นกัน
อืม
แล้วเลสไปติด เรียก
อื
daddy daddy อะไรเงี้ย
ม อืม
อ่ะแล้วคนนี้ที่เข้ามาโทษครับคนคนที่เป็นชื่ออะไรนะคุณก๊อต
คุณก๊อตเหรอ
คุณก๊อตเข้ามา
ก๊อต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 
คุณโอ๊ตรู้เรื่องไหม
เนี่ยผมก็มารู้ผมรู้พร้อมนักข่าวเลยผมไม่เคยรู้เรื่องเลย
ไม่รู้ คือแพทบอกแล้วไงว่าถ้าวันนั้นนะไม่มีใครแฉ
ก็คือโป๊ะแหละโป๊ะ ก็คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือก็คือโอ๊ตกูโป๊ะเนี่ยก็พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย นี่นี่พูดกับพี่หนุ่มพูดกับพี่หนุ่มโป๊ะไงพี่มีคนลงรูปไง
ยังไงโป๊ะยังไงโป๊ะยังไง
เออคือถ้าไม่มี
ก็โป๊ะสิ
ก็เป็นคนลงรูปแล้วคนไปจับ
อ่ะ มีคนอื่นไม่ใช่แพทคือวันนั้นอ่ะแพทอ่ะไปสยามแล้วก็แบบไปกินข้าวก็ไป
เออ
hang out ปกติ
ก็คือโป๊ะก็พูดไปเลยโป๊ะเนี่ยเออ
แล้วก็แบบ คนคือคนที่ไปด้วยเขาก็คงไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายติดแล้วก็ไลฟ์ติด
เออ ก็โป๊ะไงก็โป๊ะ story ไง
เออ
story เพื่อนไงลงก็โป๊ะไง
โอ้ เข้าใจปะอย่างนี้อยู่
โดนม
อืม
แล้ว
งโดนมือโอบกอดอะไรยังไง
อืม
ไม่มีไม่มีแค่นั่งกินกัน
แค่นั้นกินกันเฉยๆอ๋อเหรออ๋ออ๋อ
แต่สายตาพี่สายตา สายตาที่เขามองกันมันมันบอกความรู้สึก
อ๋ออ๋อ
ไม่แล้วก็แบบมันมันมันแล้วพอมันก็เป็นภาพจากเขา
อ๋อ
เออ
ลงอ่ะก็อย่างที่พี่โอ๊ตพูดแหละโป๊ะก็คือว่า
มันโป๊ะ
เออ
ถ้า
มันโป๊ะแหละ
โป๊ะแหละโป๊ะแหละเออ
สมมติว่า ถ้าสมมติว่าไม่มีภาพไม่มีรูปอ่ะพี่ก็ไม่พูดก็เงียบอยู่
เออ
อ่าแล้วกลัวไหมการที่เราพูดอะไรแบบนี้หรือว่าเออมีข่าวอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยสมมุติว่ามันไม่ใช่กันมาอีก
แล้ว
ครั้งต่อไปที่เราจะต้องเปิดตัวคนใหม่ขึ้นมามัน
ไม่เป็นไรพี่หนุ่มคือวันนี้แพทแค่อยากขอบคุณเขาแพทไม่ได้มาออกมาบอกว่าแพทรัก
เออ
เป็นแฟนกัน
เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงตอนนี้เขาจะไม่ใช่หมายถึงคำพูดของแพทนะแต่หมายถึงว่าในมุมของที่สื่อที่ประโคมข่าวกันเนี่ยว่าเป็นแฟนใหม่
แพทไม่ได้ออกมา
คือมันทำให้คนเข้าใจว่าเออนี่เป็นแฟนเราละแล้วต่อไปในอนาคตนะถ้าเกิดไม่ใช่คนนี้แล้วคนอื่นๆไม่เป็นไรเนอะเริ่มต้นใหม่ได้
ก็ไม่เป็นไร พี่หนุ่มเราเริ่มต้นใหม่แพทผ่านมาหมดแล้วพี่หนุ่มแพทผ่านมันมันมันมาจนมันไม่
เออ
กี่ปี
มันไม่มีอะไรที่จะช้ำไปกว่านี้แล้วหมดแล้วมันไม่ใช่แบบว่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่สาวซิงที่จะแบบ บาดลึกหัวใจ
ตีท้ายครัว